พี่น้อง สูตรโบราณครับผม ก้อนดินวิเศษ กับบวกน้ำกำลังจะแห้งครับผมพี่น้อง กับว่าแห้งดอก เอา จำได้บ่น้อยนี่เนาะ มองนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อครับผม ก้อนดินวิเศษลงน้ำไปแล้ว เดี๋ยวจักสองก้อนนี่ละ ก้อนมันบ่ใหญ่ปานใด พี่น้อง ดินปวกครับผม ไปเยอะละ หม่องเดียวกันเลยครับผม นี่ แห ลองเบิ่ง สิเป็นจังใด เดี๋ยวแต่งก่อนพี่น้องคราวหนึ่ง มองบ่ ผมหว่านถืกหม่องบ่ล่ะพี่น้อง เออ มีปลาขึ้นอยู่ทางพุ่น ปลาอีหยังดอก อุ้ย ปลาขาวโดด มีปลาอยู่ ก้อนดินวิเศษทำงานบ่ นี่พี่น้อง ปลาขาวครับผม ขาวไปแล้วตัวหนึ่ง น้อยของยังน้อยอยู่เนาะ ของไม่ อ่านมาแล้วตัว ถือว่าตัว ดินวิเศษ แต้มหนึ่ง ให้ตื่มกันมาทุกนั่น เขาคือเงียบเนี่ย ตัวเดียวดีบ่ มองมาใส่แล้ว มีหยังอีกบ่ โอ้ ได้อยู่ โอ้ย เฮ้ย ดินวิเศษทำงานนี่ดีพี่น้อง ปลาขาว กับปลาตอง หมานๆ ครับผม <laughs> ฟุกบ่ ปลาตองตัวใหญ่อยู่เด้นะ เคยมาใส่มองมันมีปลาตองอยู่ครับ ตัวใหญ่เด้ 8 เซนละใส่มอง ปลาฉลาด หมาน เดี๋ยวผมสิย่างหว่านลงไปพุ่น มีปลาใหญ่อยู่ ปลาขาวสองตัว หว่านมั่วไปเลยพี่น้อง พอได้กับข้าวแลงครับ นี่ตกเสียงปลานิลอยู่ครับ มีปลาอยู่นะ แล้วบ่รู้ว่าจะเข้าเผาบ่ เข้าเผาแล้วตัวหนึ่ง ปลาขาว ขาวหลายตัวอยู่ครับ ตัวปลานิลสิอยู่บ่ นอนเสียงบ่อยากจะถือเลย ออก บ่อยู่ครับ เป็นพวกปลาขาว เดี๋ยวก็ถืกดอกพี่น้อง ผมเจอปลาตัวหนึ่งพี่น้อง ลงนี่ละ เดี๋ยวเบิ่งครับผม เป็นปลาอะไรกันนั้น ดึกอยู่ในแหเด้ ยังบ่ล่ะ เดี๋ยวนะ ดึกอยู่เด้ คือบ่เห็น ดึกขึ้นอยู่เด้นะ โอ้โห นี่ นี่ ตะเพียนครับผม อุ้ย ตะเพียนใหญ่ โอ้โห <laughs> หมาน พี่น้อง เอา จัดปลาใหญ่อีกแล้วครับผม โอ้โห ไซส์โลเนี่ย ว่ามันดึกขึ้นมาหนึ่ง โอเคครับผม โคลนมันลมพี่น้อง มาหันในปลาสลิดมา บาดมาหัน ปลาขาวน้อยหลาย โอ้ หมาน ปลานิลก็มีครับ ปลาตะเพียนตะปีบางหันพี่น้อง น้ำมันไม่แห้ง โอ้ หมานคือเก่า ปลาขาวน้อย เก็บก่อน ปลายังหลาย ต้องมาหว่านยามคืน จั่งหว่านง่าย เสียงรถจั่งบ่หลายพี่น้อง มันอยู่ข้างทาง อ่ะ เดี๋ยวผมสิหว่านไปเรื่อยๆ คันได้ก็สิให้เบิ่งพี่น้อง ได้มาหลายเติบครับ ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวไปเทอยู่บ้านกันครับผม เห็นว่าน้ำหน่อยๆ นี่ก็หว่านได้ยากอยู่เด้อพี่น้อง หว่านไปหว่านมาครับ ได้ปลาตะเพียนใหญ่มาตัวหนึ่ง พอได้นึ่งกินครับผม โอเคครับ มาพี่น้อง ตอนนี้ก็สรุปผลงาน เรามาถึงบ้านแล้ว ปลาตะเพียนใหญ่มาตัวหนึ่ง น่าจะกิโลได้ครับผมตัวนี้ ปลาตอง ปลาบู ปลาบูนี่เข้ารอบ นี่ สิ่งที่เราต้องการเลยนี่คือปลาสลิดครับผม สลิดมาสี่แม่ แล้วก็พวกปลาขาวครับผม ผลงานสดๆ เลยพี่น้อง ปลาตะเพียนกับพะงับพะงับ อุ้ย <laughs> ตัวใหญ่แฮง อ้วนตบเลยพี่น้อง โอ้ โอเคครับผม มันหมานคือเก่าพี่น้อง